หลังจากที่ผลตรวจเลือดออกมาแล้วเนี่ยเราจะวัดจากผลตรวจเลือดเป็นหลักการปรับอาหารแต่ละครั้ง เราจะไม่ปรับซี้ซั้วปรับมั่วๆแล้วปล่อยกันไปสัก สาม เดือน ห้า เดือนเราไม่รู้ไงว่ามันดีขึ้นหรือมันไม่ดี เราใช้หลักการฟื้นฉบับเร่งรัดโดยการวัดผลตรวจต้องวัดผลตรวจเป็นหลักนี่ครับคือ บี ยู เอ็น เนี่ยมันคือของเสียผมอธิบายให้เข้าใจง่ายๆสำหรับบางคนที่ไม่รู้มันคืออะไร บี ยู เอ็น คือน้ำเสียยูเรียไนโตรเจนก็คือสารแอมโมเนียที่อยู่ในปัสสาวะไอ้กลิ่นฉุนๆที่มันเหม็นๆนั่นแหละถ้าแอมโมเนียในร่างกายเรามันเยอะแล้วไตเราเนี่ยมันฉี่ไม่ออกฉี่ไม่สุดติดขัดเรามีเท้าบวมท้องบวมหน้าแข้งบวมและแอมโมเนียมันสะสมในร่างกายเนี่ยเราจะเริ่มมีอาการจุกคอหายใจไม่ออกหายใจไม่สุดกินอะไรก็จะอ้วกออกกินอะไรก็จะอ้วกออกมีอาการจุกคอแล้วหายใจเป็นกลิ่นฉี่กลิ่นปัสสาวะเลยถ้า บี ยู เอ็น เนี่ยมันขึ้นไปประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยหนึ่งเนี่ยเกิดภาวะสมองอักเสบมีอาการเสียการทรงตัวส่งผลทำให้หัวใจล้มเหลวหรือว่าเสียชีวิตได้คุณหมอก็เลยทำการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเป็นการฟอกเอาสารแอมโมเนียเอาน้ำเสียในเลือดเราออกแล้วทำให้เลือดเราเนี่ยมันสะอาดมากขึ้นใครที่ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับเราจะต้องรีบทำให้ของเสียมันน้อยลงในการปรับอาหารก่อนพอเราลดการกินโปรตีนให้น้อยลงไม่ว่าจะเป็นเนื้อนมไข่ถั่วเห็ดบางคนไปอัดไข่ขาวมาวันละหกฟองสิบฟองทุกวันทุกวันแบบนี้แล้วเริ่มมีอาการจุกคอแล้วต้องรีบปรับโดยด่วนเลยแล้วพอเราทำเสร็จไตก็จะย้ายจากน้ำเสียแบบนี้นะครับให้กลายไปเป็นไตน้ำดีแบบนี้นั่นเองแล้วเพื่อนๆคิดดูครับว่าถ้าไตมันอยู่ในน้ำสะอาดแบบนี้แล้วเราว่ามีโอกาสไหมครับที่ไตมันจะฟื้นขึ้นนี่แหละครับคือหลักการปรับอาหารหรือว่าที่เราไปเจอทางทีมโภชนาเนี่ยที่เขาคำนวณโปรตีนให้กับเราบางคนคำนวณแล้วบ้างร่างกายก็ตอบสนองได้ตรงกับสูตรเลยใครที่คำนวณแล้วร่างกายไม่ตอบสนองไม่ตรงกับสูตรที่คำนวณมาให้ลองทำ zero protein หรือทำโปรตีนต่ำเพื่อให้ไตสะอาดดูแล้ววัดตรวจเลือดกันดูที่ท่านนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบสี่ วันใครอยากใช้หลักสูตร เจ็ด วันให้พิมพ์ เจ็ด วันมาในคอมเมนต์ สิบสี่ วันหรือ ยี่สิบสี่ วันเนี่ยพิมพ์วันลงมาในคอมเมนต์เลยว่าเราอยากเข้าหลักสูตรกี่วันและเดี๋ยวเรามาวัดผลตรวจกันดูนะครับ